อืม โยกินเก่งเหมือนแม่เลยโอ้โห
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
อืม
โยกินเก่งกว่า
อ่ะเอ้ยขอบคุณครับพี่อะไรอะทีมเชียร์เหรอ อืมโยไม่ง่วงไม่ง่วงครับ วันนี้ผมก็ตื่นตื่นห้าโมงห้าโมงกว่าๆอืม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
น่าสนใจสนุกเลย
ไม่รู้เอ้ยทำไมทำไมส่งใจส้มได้เยอะจัง เฮ้ยคืออะไรอะทีมเชียร์ เอาไม่ใช่ใจส้มเหรอ อื
ตั้งใจมา
ม
โอ้อยากกินหมูกรุบไหม
ทำไม
เดี๋ยวไปซื้อให้
เอาเลย
เออ
ไปหาพี่เบสด้วยนะ
ไม่ต้องยักคิ้วนะรู้
ของขวัญสำหรับทีมไงแบบคนที่ส่งเยอะๆคืออะไรพี่สำหรับทีม อืมอืม ขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ อืม วันนี้พี่แพรรี่เงียบจัง สุภาพไงพี่วันนี้ อืม อะไรสองคนนะ เลโอนะพี่ไหน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เปล่าครับ
เมื่อกี้พูดทุกคนนางพูดอะไรนะ
เปล่าครับ
ทุกคนนางพูดอะไร คือจะฟังไม่ทัน
อืมอืมอืม
เมา เก่งนะเก่ง ได้ดิฉันเก็บข้อมูลอยู่ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปจัดการในในแชททีหลัง
เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตากผ้าก่อนซักผ้าไว้ลืม
นอนแน่
อืม
แม่ไปแล้วนะลีโอ
ครับ
บ๊ายบายแม่ก่อนสิบ๊ายบายแม่
บายครับ
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงให้โทรปลุกไหม
พรุ่งนี้หกหกโมงครับไม่ต้องโทรปลุกครับนาฬิกาดังอยู่
ถ้าดังไม่พอเดี๋ยวจะสั่งนาฬิกาปลุกไปสักสามสี่ตัวแล้วก็ตั้งเวลาเดียว ไม่ตื่นก็ไม่รู้ไป
ได้
โอเคนะ
ครับ
ไปแล้วนะคะคุณแพทย์บ๊ายบายจ้า
แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
อย่าดึกนะคะ
แม่ดึกค่ะเดี๋ยวให้นางลงแล้วค่ะ
จ้า
เดี๋ยวหนูก็จะไปละ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะแม่
บ๊ายบายค่ะ
อืม
ออกยังไงอะ
ฝันดี
เดี๋ยว มันจะมีอยู่ตรงข้างบนจอแม่แม่กดที่จอ
ได้แม่ แม่อยากออกแม่อยากออกทำไมเดี๋ยวจัดให้ สวัสดีครับ
เรียบร้อย
ลีโอพี่ขึ้นช่องพี่ก่อนเดี๋ยวพีเคสักสองตา
ได้พี่
เดี๋ยวมันนี้มันส่งของขวัญไม่ได้ไงแป๊บนึง ยังไม่ชอบแต่ฟิลเตอร์อันนี้เลยตาเหมือนคนไม่ได้นอน ขำทำไม ได้เวลาที่ฉันจะจัดการหล่อนละ หล่อนเตรียมตัวเลย
เฮ้ย หล่อนเต็มตัวเลย
มึง
หล่อนเต็มตัวเลย
ไอโอ มึงทำตาขึ้นอีกดิ
โหเหมือนไม่ใช่กล้องสิบหกเลยเดี๋ยวหาอะไรมาต้าไปเอาเอาแฟบมาดิแฟบตรงนั้น
ฮะ
เอาแฟบมา
เอาแป๊บ
ไม่จะเอาไฟตั้งไง
อ๋อ อืมเชื่อเอาแป๊บ
อืม เออต้องแบบนี้ ผมมันฟู
ไม่ทำไมผมเป็นแบบนี้
ขออีกรอบไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้
เรียบร้อยตกปัก
อุ้ยพี่เก็บมานี่เลย
โหแล้วกูก้าวไปก้าวมา
โยขออีกรอบไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปฟ้องเดี๋ยวพี่อาทิตย์ไปฟ้อง ต้าต้าไม่ได้ไปเรียนอ่ะ อุ้ย ต้ามือโดนอะไรมา
นิ้วซนพี่
อัดไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โห ไม่เอาสัญญา
เอาอีก
ไม่ได้ดูไลฟ์สองวันแล้วผมก็ไม่ได้ไลฟ์สองวันพี่ อุ้ยนี่ไงเมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุดแล้วเห็นไหมโหแม่มาบอกหน้าอ้วนอืม หน้าเหม็นกลมเลย
มีคนบอกว่าเธอล้อเลียนฉันเหรอ
ไอพี่ผมยังไม่ได้ล้อเลียนอะไรเลย
ลีโอ
มั่วแล้วพี่
เขาบอกอะไรนะหล่อนเตรียมตัวเลยเธอทำหน้ายังไง
ไม่ใช่พี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ถามคนดูดู ผมว่าปกติ
นี่หน้านิ่งนะฉันเกลียดเกลียดความหน้านิ่งมาก เอาเรื่องจริงมาคุยกัน
ครับ
ไหนลองทำที่เมื่อกี้ทำยังไง
ผมไม่ได้ทำพี่
ทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
ไม่จริงลีโอไม่ได้ทำอะไรเลยนะเห็นไหมพี่เขาพิมพ์มาบอกผมอะ เนี่ยเขาบอกไม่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 เต็มเลยเนี่ยพี่
ๆ <laughs> มีคนบอกทำตาเหลือกด้วย อยู่กับแม่เป็นลูกชายที่น่ารักเนาะเมื่อกี้เนาะ
อะไรพี่
ตอนอยู่กับแม่ทำตัวน่ารักเนาะ
ผมว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
สามรอบเลยเหรอเมื่อกี้นางทำสามรอบเลยเหรอทุกคน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อยู่สองคนแล้วรักแฟนไหม
รักครับ
ทำไมทำไมพูดรักแบบไม่มีเยื่อใยเลยล่ะ
รักครับ
ต้า มึงอยู่ในไลฟ์ไงแฟนกูเลยไม่กล้าบอกรักอ่ะ
ไม่อยู่ละ
ขอบคุณครับ
เหรอไอ้ต้าเป็นตัวชงใช่ไหม ไอ้ต้าเป็นตัวสนับสนุนใช่ไหมหัวเราะสนับสนุนใช่ไหมเมื่อกี้
อืม เฮ้ยดอกกุหลาบสิบหกคนพี่
อ๋อมันกูมันแตกแล้วพี่ไม่เห็นแตก
อืมอืม
สวยสวยแม่เขาสวยจริงแม่สวยก็ลีโอได้แม่มาเต็มเต็มเลย หน้านางถึงรูละมุนอย่างนี้ทุกคนขอสิบหกคนค่ะสิบหกคน
อีกห้าคนพี่อีกห้าคนครับ
สิบหกคนสิบหกคนส่งมาเลยส่งของขวัญมาเลย ส่งมาเลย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 
เฮ้ยอีกสองคนพี่อีกสามคนอีกสามคน
คนนี้หนูขอได้ไหมเอามึงถามก็สิลีโอมีคนจะขอเธอจากพี่อ่ะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
อีกคนหนึ่งพี่อีกคนหนึ่ง ผมมีพี่อยู่แล้วไง
<laughs> ทุกคนค่ะขออีกสามคน ขออีกสามคนขออีกสามคนโอ้ไม่ทัน ภารกิจสำเร็จไหม
ไม่ครับ
ไม่ทันทุกคนใครส่งมาหน่อยใครอัดคลิปไว้ที่เลโอล้อเลียนดิฉันส่งมาหน่อยเดี๋ยวดิฉันเอาไปโพสต์
เฮ้ย คูณสามแล้วนะพี่คูณสามแล้วนะ
ทันเหรอ
อืมผมครับ
โอ้โห ทุกคนส่งให้ดิฉันบ้างสิมีคนอัดโอเคส่งมานะส่งมานะเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ ทุกคนส่งของขวัญมา
ผมครับพี่ผมครับ
ผมอัดไว้อยู่พี่
ไอ้ต้ามึงก็ต้องตื่นกัน เนี่ยแล้วมานอนกับลีโอเดี๋ยวมึงก็พาแฟนกูนอนดึกอีก
มั่วลีโอนอนดึกเอง
แล้วก็ไม่ไปโรงเรียน
อืมผมครับ
หามากหน้าลีโกโอควรมากหล่อนเตรียมตัวเลย <laughs> ทุกคนใครอัดไว้ช่วยส่งคลิปให้หนูหน่อยนะขอร้อง ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่บุ๋มขอบคุณค่ะพี่มะลิวันขอบคุณค่ะ ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย
กำลังบทชีวิต
พี เค พี เค สักสองสามตาเดี๋ยวจะไปนอนอะ
<laughs>
อะไร
บาม
เหรอทำตาเหลือกด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่
ทำตาทำตาเหลือก เห็นแล้วดูหน้านางจะเป็นอย่างเงี้ยหน้านิ่งอย่างเงี้ยเออแล้วถามอ่ะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ตาตัวดีเลยมัวแต่ขำอัดไปมันจะมีคนอัดมันจะมีคนอัดเชื่อดิฉันเนี่ย <coughs> อืมทำหน้านิ่ง หน้านิ่งแต่ยิ่งใหญ่ ทุกคนส่งของใครอัดใครอัดไว้ส่งมาในช่องดิฉันให้หน่อยนะ คลิปที่นางทำอ่ะดิฉันจะเอาไปโพสต์
โอ้โหผมไม่ได้ทำนะ
นี่นี่นี่
น็อกเก็ต
มาถึงขั้นนี้แล้วลีโออย่าอย่าเนียน
เนี่ยอะไรพี่ผมพูดจริง
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย โอ้ทำไมแต้มของขวัญมันห่างกันอย่างนั้นน่ะ ไอ้ต้าลีโอทำยังไงเนี่ยมึงลองทำให้กูดูหน่อยสิเมื่อกี้
<laughs>
ช่วยหน่อยทุกคนช่วยหน่อย
ครับอีกห้าคนครับ
ทุกคนช่วยดิฉันหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกสองคนพี่อีกสองคน
สองคนสองคนอีกคนหนึ่งอีกคนเดียวโอเค
อืม
ของขวัญจะคูณสามค่ะ
คูณสามแล้วนะพี่คูณสามแล้วนะครับส่งให้ผมได้นะครับ
ทุกคนส่งเลยของขวัญคูณสามของขวัญคูณสามส่งเลย ทุกคนส่งให้หน่อยของขวัญคูณสาม
บูมเลยพี่บูมบูมเลยพี่อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนช่วยดิฉันด้วยอุ้ยขอบคุณค่ะ ทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยหน่อยขอบคุณค่ะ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 
เฮ้ย พี่พี่ช่วยผมด้วยนะครับ
ทุกคนของขวัญคูณสามทุกคนทุกคนคะดิฉันมีแฟนต้องเลี้ยงดิฉันแฟนดิฉันกินนมหมีค่ะทุกคนช่วยดิฉันด้วย ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน
อืมอุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้โห
ทุกคนส่งให้หน่อย
หมดสิทธิ์เลยโอ
โอ้โห
อืม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ทุกคนช่วยหนูด้วย
โอ้โหโอ้ยเขายังนำอยู่อ่ะ
คนสิบวิ ทุกคนสิบวิทุกคนสิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงพี่อีกนิดนึง
ทุกคนเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราต้องช่วยกันนะ
อุ้ยอุ้ยพันแปดอุ้ยพันเก้าเท่ากันอ้าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยครับ
ทุกคนช่วยหนูด้วย
สองพันแล้วสองพันแล้ว
ทุกคนช่วยหนูด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคะแนนคะแนนโคตรเท่ากันอ่ะตาดูดิ
เออ
อุ้ยเท่ากันเลย
ทุกคนช่วยหนูหน่อยทุกคนช่วยหนูหน่อยทุกคนช่วยหนูหน่อย
โอ้โหนำอีกแล้ว
ช่วยหนูหน่อย ทุกคนดิฉันไม่อยากแพ้นางช่วยหนูหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณค่ะพี่อะไรอ่ะใบเฟิร์นหรือเปล่าคะพี่ใบเฟิร์นขอบคุณค่ะ
สูสีมากอุ้ยสูสีจริงพี่
ทุกคนขอบคุณค่ะช่วยหนูหน่อย ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยทุกคนจ๋าช่วยหนูด้วย ดิฉันไม่อยากแพ้ลีโออ่ะ
อื
ส่งมาเลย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 
ม